สวัสดีค่ะ ชื่อแบมค่ะณัฏฐาโลหะคุปต์นะคะ ตอนนี้แบมก็ชอบพวกสายแฟชั่นนะคะ แล้วก็ชอบกิจกรรมพวกเกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ ช่วงนี้แบมอินหนักมากๆ คือแบบกิจกรรมพวกดำน้ำเล่นเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ค่ะ เลือกที่อยู่ใจกลางเมืองมากกว่าค่ะ เพราะว่าเราเลือกที่แบบเดินทางสะดวก แล้วก็สถานที่แถวเนี้ยมันแบบมีที่ hang out แล้วก็เราได้เจอกับผู้คนมากมายค่ะ ยังไงแบมก็เลือกความแตกต่างค่ะ เพราะว่าแบมต้องเจอกับคนหมู่มากทำงานเอเจนซี่นะคะ เราต้องมีความครีเอทีฟตลอดเวลา แต่เราต้องแตกต่างบนพื้นฐานอย่างมีความสุขค่ะ จะถามต่อใช่ไหมคะว่าความแตกต่างบนพื้นฐานของการมีความสุขคืออะไร เดี๋ยวแบมพาไปดูค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่เป็นโครงการของ KHUN by YOO เป็นหนึ่งในโครงการท็อปสุดของแสนสิริใน Luxury Collection ค่ะ ซึ่งคอนโด KHUN by YOO อ่ะเป็นคอนโดที่ตอบโจทย์แบมเกือบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างจากที่อื่น และยังมี facility ที่ครบครันอีก ที่สำคัญยังเป็นคอนโดที่อยู่ใจกลางทองหล่อด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่โถงล็อบบี้นะคะ ซึ่งเนี่ยเป็นจุดแรกที่ทำให้เข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจมากที่สุดเลยค่ะ ห้องที่เราอยู่ตอนนี้คือห้อง The Eight Ballroom เป็นห้องที่แบมชวนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่นสนุกด้วยกันบ่อยๆ ค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จเราก็จะมาเล่นพูลกันห้องนี้เลยค่ะ ส่วนที่อยาก present มากที่สุดก็คือชั้นนี้เลยค่ะ ชั้น Rooftop ซึ่งเป็นลานบริเวณกว้างที่เราสามารถจัดงานปาร์ตี้แบบ private โดยไม่รบกวนใคร ซึ่งชั้นเนี้ยก็จะมี The Screening Yard แล้วก็มีที่นั่งรับลมชิลๆ แล้วก็มีโซนเล่นเกมตรงนี้ด้วยค่ะ และกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ที่เป็นเหมือนงานแสดงศิลปะที่เราสามารถเล่นได้จริงด้วยค่ะ อยู่แล้วมีความสุขค่ะ เหมือนที่แบมบอกตอนแรกนะคะว่าคอนโด KHUN by YOO เป็นคอนโดที่ตอบโจทย์แบมเกือบทุกอย่างเลยค่ะ รวมถึงลูกบ้านแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนเนี่ยน่ารักเป็นกันเองมากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่แบมเลือก KHUN by YOO ก็เหมือนกับที่แบมเลือกความสุขให้กับตัวเองค่ะ รู้สิคะ คุณฟิลิปสตาร์คเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกจาก U Studio ค่ะ ตามชื่อโครงการเลยค่ะ KHUN by YOO inspired by Starck ค่ะ